สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports เชลซีฟอร์มดุจริงๆนะครับแหมมาในจังหวะที่กำลังโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆครับสำหรับทางด้านพอเชติโน ในศึก football คาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับเชลซีเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์จัดการถล่มเดอะโบโรครับมิดเดิลสโบรไปถึงหกประตูต่อหนึ่ง เกมแรกนี่แพ้ให้กับเดอะโบโรมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าเกมนี้ครับยำเละตุ้มเป๊ะเลยครับ หกหนึ่ง รวมสกอร์สองนัดดีเชลซีผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับด้วยสกอร์หกประตูต่อสองซึ่งคาดว่าคู่ชิงนี้ก็น่าจะเป็นกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเชลซีไปรอแล้วนะครับก็เดี๋ยวลิเวอร์พูลก็น่าจะมาตามนัดนะครับ เชลซีดีได้ประตูจากการทำทำเข้าประตูตัวเองของนักเตะเดโบโรนะครับลูกแรกฮาวสันครับแล้วหลังจากนั้นครับก็เป็นทางด้านเฟอร์นันเดสนะครับดิซาซี่พาเมอร์ครับจัดการกดสองประตูนะครับแล้วก็มาดูเอเก้เดโบโรได้ประตูปลอบใจจากทางด้านโรเจอร์สครับนาทีที่แปดสิบแปด เกมนี้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับจังหวะที่เด็ดที่ขาดดีอยู่กับฝั่งของเชลซีทั้งหมดครับ พวกเขามีโอกาสยิงตรงกรอบหกครั้งนะครับแล้วก็เป็นหกประตู มีโอกาสยิงทั้งหมดสิบสามครั้งนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่โหลิบลับครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นักเตะที่ทำผลงานยอดเยี่ยมมากๆคือโค้ชพาเมอร์ครับแหมคุ้มจริงๆครับสำหรับตัวนี้เนี่ย ยิงสองประตูนะครับออกมาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าหลังจากเกมแรกเราก็รู้นะครับว่าเป็นแมตช์ที่แย่มากครับ แต่ว่าการคว้าชัยชนะได้และก็ได้ไปเล่นเวมบลีย์เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้มันจะเป็นวันที่ดี ผมพลาดโอกาสทองสามครั้งเกมแรกดังนั้นมันจึงอยู่ในความผิดของผมเสมอเมื่อมาสู่เกมนี้การทำสองประตูและผ่านเข้าไปเล่นเวมบลีย์ผมมีความสุขมากๆเราออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักแต่ว่าการไปเวมบลีย์เป็นโอกาสที่ดีที่จะคว้าถ้วยแชมป์และเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยแต่ก็เน้นเหลือเกินนะครับว่าได้ไปเวมบลีย์แล้ว ส่วนด้านดิซาซี่นะครับนักเตะกองหลังของเชลซีนี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยเช่นเดียวกันครับบอกว่าหลังจากเกมแรกนี่ทุกคนผิดหวังครับทุกคนโกรธมากแต่ว่าโค้ชก็พยายามที่จะผลักดันเราครับ เขาให้ผมไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและผมก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อทีมเราต้องรักษาทัศนคตินี้ไว้ในเกมลีกเพื่อชนะให้มากขึ้นผมคิดว่าเราอยู่ในเส้นทางที่ดีแล้วและจำเป็นต้องมีสมาธิต่อไป นั่นก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเกมนี้นี่อาจจะเป็นเกมที่พลิก ทางด้านเชลซีเลยก็ได้นะครับเรียกความมั่นใจกลับมานี่ทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศศึกคาราบาวครับเกมในลีกจากนี้ต่อไปอาจจะดีขึ้นก็ได้ แล้วถ้าที่สำคัญนะครับถ้าหากสามารถจะคว้าแชมป์คาราบาวครับได้นี่ฤดูกาลหน้าเชลซีนี่เรียกว่ามาแบบเต็มตัวโพเชติโน่นี่เขาออกมาบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าฤดูกาลหน้านี่แหละเราจะได้เห็นเชลซีที่แท้จริงครับฤดูกาลนี้นี่ขอปรับขอแต่งซะก่อนครับ โดยโปเชตติโน่นี่ก็มีความเชื่อมั่นนะครับในตัวนักเตะเด็กๆครับนักเตะหนุ่มๆของเชลซีนี่แหละครับบอกว่ามันเป็น moment ที่พวกเราเชื่อว่าพวกเราสามารถที่จะชนะได้นะครับมันเป็น step ที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเรา มันสร้างความมั่นใจและก็ความเชื่อให้กับพวกเรา เป็นความสำเร็จที่ Amazing มากๆครับมันเป็นเป้าหมายของเรานะครับตอนที่เราเริ่มต้นเพราะว่าไม่มีบอลยุโรปไม่มีแชมเปี้ยนลีกไม่มียูโรปาลีกเราเริ่มจากศูนย์ เชลซีนี่กำลังจะได้รับข่าวดีต่ออีกนะครับหลังจากที่วิกเตอร์โอซิมเฮนนักเตะศูนย์หน้าที่พวกเขาต้องการนี่ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า ได้มีการตัดสินอนาคตของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากจบฤดูกาลนี้ วิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ก็มีข่าวเรื่องของการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเดือนมกราคมนี้ตัดทิ้งไปได้เลย มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านนาโปลีครับแต่ว่าในสัญญานี้ก็มีการระบุค่าฉีกสัญญานะครับเอาไว้ที่หนึ่งร้อยสิบสามล้านปอนด์นี่ก็เพิ่งจะแพ้ให้กับทางด้านอินเตอร์มิลานมานะครับในบอลถ้วย อย่างไรก็ตามนะครับดาวยิงทีมชาติไนจีเรียยืนยันว่าเขาได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองแล้วและคาดว่าจะเป็นในพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ ผมได้ตัดสินใจแล้วสำหรับก้าวต่อไปที่ต้องทำหลังจากจบฤดูกาลผมวางแผนไว้แล้วผมรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง เมื่อถูกถามนะครับว่าเป็นทีมในเกาะอังกฤษหรือเปล่าเขาบอกว่าคิดว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีคนพูดถึงข่าวลือระหว่างผมกับสโมสรในพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกเป็นหนึ่งในลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผมอยากจบฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งกับทางด้านนาโปลีจากนั้นค่อยลุยต่อกับทางเลือกที่ผมได้ตัดสินใจไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับนาโปลีนี่ก็ลงเล่นไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าเกมยิงไปหกสิบเจ็ดประตูกับทำได้อีกสิบเจ็ดแอสซิสต์ สถานการณ์ของนาโปลีนะครับในศึกกัลโช่เซเรียอาก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโอกาสที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านี่ก็ค่อนข้างจะน้อยเหลือเกินครับ ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแหมก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับนาโปลีเจอกับทางด้าน barcelona ครับ การให้สัมภาษณ์ของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ทีมที่น่ามีมีโอกาสมากที่สุดนี่น่าจะเป็นทางด้านเชลซีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ก็มีแพรมๆมาแล้วนะครับว่าเขานี่อยากที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับทางด้านดร็อกบาแต่ดร็อกบาก็มีการไปพูดคุยกับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับชวนให้เขาย้ายมาอยู่กับทางด้านเชลซีพอมาอยู่กับเชลซีนี่แหละคุณจะเป็นศูนย์กลางของทีมนะถ้าหากคุณย้ายไปอยู่ที่อื่นนี่มันไม่ใช่นะครับที่อื่นนี่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์อยู่เต็มไปหมดแต่ว่าถ้าหากคุณมาอยู่กับเชลซีนี่คุณจะเป็นคนที่พาเชลซีประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอน ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับออกมาระบุว่าแอตเลติโกมาดริดนี่กำลังจะได้นักเตะคนใหม่ครับก็เป็นทางด้านอาร์เธอร์เวมาเรนนะครับนักเตะมิดฟิลด์ของทางด้านรอยัลอันต์เวิร์ป นักเตะทีมชาติเบลเยียมคนนี้นี่ก็มีหลายต่อหลายสโมสรนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวเขาครับอายุน้อยนะครับแค่สิบแปดปีเท่านั้นเอง ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับระบุว่าแอตเลติโกมาดริดนี่สามารถที่จะ ตกลงทางวาจาครับกับฝั่งของทางด้านโรเจอร์อัลเวิร์บได้แล้ว ในการที่จะดึงตัวแวร์มาเรนไปอยู่ด้วย รอบแรกนี่มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านอันเวิร์บนี่อยู่ที่ สิบห้า ล้านยูโรนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ปรากฏว่า knock back ครับคือโดนปฏิเสธกลับมาถูกจนเกินไป อย่างไรก็ตามนะครับ รอบใหม่ดีทางด้านแอตเลติโกมาดริดได้มีการยื่นข้อเสนอรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งปรากฏว่าฝั่งของทางด้านอันเวิร์บนี่โอเคครับ ยอมรับกับข้อเสนอดังกล่าว ตอนนี้ก็เหลือรายละเอียดอีกแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นทางด้านแวร์มาเรนก็จะย้ายไปอยู่กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดในเดือนนี้ ก็เรียกว่าดับความหวังของหลายต่อหลายทีมครับ ลูก้าโมดริชนี่เคยตกปากรับคำกับทางด้านอัลนัสเซอร์แล้วนะครับว่าถ้าหากเขาไม่ได้อยู่กับเรอัลมาดริดเขาจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอัลนัสเซอร์ อันนี้ก็มีการเปิดเผยออกมานะครับจากอดีต director ของทางด้านอัลนัสเซอร์ครับกอแรนวูเซวิกออกมา confirm เองนะครับว่าสโมสรอัลนัสเซอร์ได้มีการพูดคุยกับลูก้าโมดริชจริง ตัวของนักเตะนี่เคยเกือบที่จะได้ย้ายมาอยู่กับอัลนัสเซอร์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ผ่านมาทางด้านมุนโดเดอพอร์ติโวนะครับบอกว่ามันเป็นความจริง ลูก้าดีคือความหวังความปรารถนาของพวกเรา พวกเราได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาหลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าพวกเราก็ให้ความเคารพในสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งมันเป็น option แรกของเขาเสมอ พวกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ พวกเราได้มีการพบปะพูดคุยกับเขาที่ริยาดก่อนที่ศึก football โลกที่กาตาร์และก็ที่มาดริดด้วย ก็มีการพบกันระหว่างประธานสโมสรลูก้าโมดริชและก็ตัวผม ลูก้าได้บอกกับพวกเราว่าเขายังไม่ได้มีการพิจารณา option อื่นๆ เขาต้องการที่อยากจะอยู่กับเรอัลมาดริดโอเค แล้วก็รวมถึงทางด้านอัลนัสเซอร์ด้วย แต่เขาบอกว่า option แรกก็คือมาดริดแล้วถ้าหากเขาไม่สามารถที่จะอยู่ที่เรอัลมาดริดได้ เขาจึงจะย้ายมาที่นี่ นั่นคือความจริงอ่าก็แล้วตอนนี้ทางด้านเรอัลมาดริดนี่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านลูก้าโมดริชนะครับ งั้นเอดูนะครับว่าลูก้าโมดริชนี่จะยอมย้ายไปอยู่กับทางด้านอัลนัสเซอร์ตามที่มีการตกปากรับคำกันเอาไว้ก่อนหน้านี้จริง ๆ หรือเปล่า โหถ้าทางด้านอัลนัสเซอร์ได้ลูก้าโมดริชไปนี่เรียกว่าคริสเตียโนโรนัลโดมีคนคอยทำแอสซิสต์เพิ่มขึ้นเลยนะครับแบบทำงานร่วมกันมาก่อนแล้วนะครับ ตอนที่อยู่ที่เรอัลมาดริดแต่ปัญหาก็คือว่าอัลนัสเซอร์นี่นักเตะต่างชาติเต็มไปหมดนะครับ ถึงแม้ว่าลีกของซาอุดีจะมีการเพิ่มจำนวนนักเตะต่างชาติ แต่ดูเหมือนว่าแหมอาจจะไม่พอก็ได้มั้งครับดิสงสัยต้องเพิ่มนักเตะต่างชาตินี่เต็มโควต้าไปเลยครับ สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด ตำแหน่งครับถึงจะพอ หลังจากที่มีรายงานข่าวระบุนะครับว่าเรอัลมาดริดกับฝั่งของ Mbappe นี่ตกลงรายละเอียดเบื้องต้นกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข่าวนี้ดีก็ทำให้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไม่พอใจอะสิครับ เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ให้กับทางด้าน Mbappe ครับต้องการจะให้ Mbappe ดีปฏิเสธข้อเสนอของเรอัลมาดริดแล้วก็อยู่กับสโมสรต่อไป โดยยังคงยืนยันนะครับว่าจะมีการยื่นค่าเหนื่อยให้กับ Mbappe อยู่ที่ปีละหนึ่งร้อยล้านยูโร โอ้โห สัญญา ห้า ปีครับ ห้า ปี หนึ่งร้อย ล้านยูโรก็รับไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย ล้านยูโร นอกเหนือจากนั้นค่าต่อสัญญาใหม่นะครับ ค่า signing bonus เนี่ยครับ เซ็นสัญญากันใหม่เนี่ย เอาไปเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เท่ากับว่า Mbappe นี่จะได้เงินนี่ราวๆ หกร้อยห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ ถ้าหากเขาดียอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง โหดูสิ ใครจะให้ได้ครับ ไม่มีสโมสรไหนหรอกครับที่สามารถจะให้ได้ นอกจากว่าจะย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านซาอุครับ แต่ที่มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นเล็กๆด้วยนะครับ เพราะว่าทางด้านเบนจาคอบนี่ออกมาระบุว่า ฝั่งของ Mbappe นี่ต้องการที่อยากจะเล่นทั้งในศึก football ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รวมถึงกับศึก football โอลิมปิกเกมด้วยที่กรุงปารีสครับ เปเชโอเคครับ ไฟเขียวว่า Mbappe นี่สามารถที่จะเล่นได้ทั้งสองทัวร์นาเมนต์นะครับ แต่ว่าเรอัลมาดริดนี่ยังไม่ให้คำมั่นสัญญานะครับ ยังไม่ให้ไฟเขียวครับ แต่คือไปเล่นในศึก football ยูโรนะอันนั้นใช่ครับ แต่ว่าถ้าจะไปเล่นในศึกโอลิมปิกเกมด้วยเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อช่วง pre-season ของเรอัลมาดริดนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยก็ Mbappe อยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรอัลมาดริดคือถ้าหากได้ Mbappe ไปดีก็คงจะต้องมีการฟอร์มทีมนะครับ มีการจัดทีม มีการวางหมากวางแท็กติกกัน แต่ว่าถ้าหาก Mbappe ไปเล่นในโอลิมปิกเนี่ยแหมก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันพลิกผันอีกทีก็ได้ครับ แต่อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตที่ค่อนข้างจะไกลครับ ตอนนี้มาดูก่อนครับว่าเห็นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงยื่นให้นี่ Mbappe จะว่ายังไงครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ